สวัสดีครับพี่น้องครับจากช่องคนบ้านนานะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ สองทุ่ม58 นาทีแล้วพี่น้องครับ ผมอยู่ในช่องคนบ้านนาครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่9เลยครับมื้ออื่นวันที่10เนาะมื้ออื่นวันที่10ครับมันที่มีเขาเจ้าสิมีเลี้ยงหอนะครับเลี้ยงหอก็คือเลี้ยง เขาเรียกว่าไอ้ เลี้ยงปู่ตาครับพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยรู้รายละเอียดนำเพิ่นดอก นะครับปู่ตานี่การเลี้ยงปู่ตาก็คือการเลี้ยงหอต้นน้ำเนาะพี่น้องหลักๆเลยก็คือความหมายคือการเลี้ยงหอต้นน้ำ ซึ่ง บ้านหนองอีเลิงเฮาเนี่ย มีเป็นเรื่องเป็นต้นน้ำเด้อพี่น้องเป็นต้นน้ำนะครับ เป็นต้นน้ำให้หลายแหล่งนะครับเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งครับเพราะว่าผมก็ เพิ่งมาสังเกตว่า หนองนี่มันเป็นหนองต้นน้ำครับเดี๋ยวเป็นต้นน้ำจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปมื้ออื่นก็สิเป็นเรื่องของ ผู้เฒ่าผู้โทเพิ่นมาเลี้ยงปู่ตาเด้อครับเดี๋ยวจั่งใดติดตามกันนะครับพี่น้องครับ ไปที่หอต้นน้ำก่อนครับพี่น้องครับนี่อยู่บ้านหนองอีเลิงหมู่เก้าครับตามไปเลยครับ โอเคครับฮอดแล้วครับพี่น้องนี่ บ้านหนองอีเลิงหมู่เก้าสิอยู่ประมาณนี้พี่น้องอันนี้คือ สังเกตว่าครับอันนี้มันสิมีอันหนองอยู่ตัวนี้หม้องหนึ่งครับ อันนี้เขาเรียกว่าหนองอีเลิง หรือ ทาง ส่วนกลางเขาเรียกว่า หนอง น้ำคำพี่น้อง หนองน้ำคำนะครับหนองน้ำคำเป็นหนองสาธารณะครับเป็นส่วนหนึ่งของ หมู่บ้านหนองอีเลิงครับแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหินตั้งครับซึ่งในเรื่องราวต่างๆเนาะผมก็บ่รู้รายละเอียดทั้งหมดอันนั้นเอาไว้อีกทีนึงครับ หนองอีเลิงนี่เป็น หนองอีเลิงก็จริงแต่ว่า บ้านหนองอีเลิงที่อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง บ้านหนองอีเลิงอยู่ตรงนี้แต่ว่าบ่ได้ใช้น้ำประปาจากหนองอีเลิงเลยครับ พี่น้ำประปาเป็นหมู่บ้านนี้ครับใช้นี่บ้านหินตั้งครับ ซึ่งบ้านหินตั้งเพิ่นใช้น้ำประปาจากหนองอีเลิงนะครับเพิ่นสูบขึ้นมาพักไว้ในถังประปาแล้วก็สูบมาพักไว้อยู่แถวๆทางโค้งนี่พี่น้องนี่ทางโค้งอยู่ตรงนี้แหละนี่มันที่มีถังน้ำประปานี่ครับแชมเปญอยู่นี่ครับพี่น้องครับถ้าเบิ่ง 3D ก็จะเห็นนี่ครับอันนี้คือจุดถังน้ำประปาเด้อพี่น้องครับ ตรงนี้ครับนี่ ถังน้ำประปาของบ้านหินตั้งอยู่นี่นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ กามื้อนี้สิมาเบิ่งว่า ต้นน้ำนะครับต้นน้ำหนองอีเลิงเนี่ย ไปฮอดไสแน่พี่น้องครับเพราะว่ามื้ออื่นที่มีการเลี้ยงหอเนาะผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันว่า ต้นน้ำแล่นไปไสแน่พี่น้องเส้นทางน้ำเด้อพี่น้องนี่สังเกตครับ นี่มาสิมาจังคลองหว่าครับพี่น้อง หนองอีเลิงวิ่งมาคลองหว่าก็ไปเรื่อยๆไปเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะอาจสิบ่ได้ช้าคลองหว่าที่มานี่พี่น้องครับ ไปผมไปนำเส้นทางเนาะ มันก็สิไหลไปเรื่อยครับผ่านไสแหน่พี่น้องผ่านหมู่บ้านหินตั้งครับนี่ครับ โรงเรียนบ้านหินตั้งหนองอีเลิงก็คือหนองอีเลิงกับหินตั้งเรียนนำกันนะครับแต่ว่าตรงนี้คือหมู่บ้านหินตั้งนี่พี่น้องอันนี้เป็นบ้านห้วยหว้าครับ เนาะ คลองหว้านี่ก็สิตัดผ่านครับมาจากหนองอีเลิงเฮานี่ล่ะวิ่งมาผ่านคลองหว้ามานี่ก็มา บ้านหินฮาวครับบ้านหินฮาวก็ผ่านนี่พี่น้องนี่ บ้านห้วยหว้าก็ผ่านเด้อพี่น้องห้วยหว้าก็ผ่านนะครับ แล้วก็มาตัดมาพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ครับมันก็สิมาเป็นหนองน้ำใหญ่อยู่นี่ครับนี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เป็น หนองน้ำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเชื่อมต่อไปอีกครับพี่น้องแต่ว่าแต่ละเส้นทางผมมองว่าเขาเจ้ามีการกั้นคูเด้อพี่น้อง กั้นคูหมายถึงเป็นที่ดินของเพิ่นเนาะเป็นที่ดินของเพิ่นเพิ่นก็สิกั้นคูซึ่ง บางที่ก็มันเป็นการขวางทางน้ำเนาะอันนี้ต้องให้เขาเรียกว่าคนที่ดูแลเรื่องระบบเนาะระบบน้ำมาบริหารจัดการอีกเทื่อนึงนะครับ เท่าที่สังเกตเนาะเพราะว่าที่อยู่ ที่เป็นตลอดเส้นทางนี่แหละนะครับอันนี้อาจจะเป็นคลองน้ำเก่าผมบ่รู้ว่าอันนี้ถ่ายเมื่อปีใดเนาะ ครับเอาเรื่องนั้นเอาไว้ต่างหากครับอันนี้เฮามาเบิ่งต่อเนื่องไปยังคลองหว้านะคลองหว้าก็สิวิ่งมานี่ครับพี่น้องครับ นี่เนาะเบิ่งจากคลองหว้าครับผ่านบ้าน หินตั้งห้วยหว้าครับ โน่นคลองเนาะผ่านมาทางนี้นะครับ ผ่านมาครับพี่น้องไปเร็วๆเนาะเพราะไกลอยู่เด้ถือว่าไกลอยู่ครับส่วนที่ฮอดปลายทางคลองหว้าก็สิมานี่ครับมาโรงเรียนพงพินโยแถวอยู่หลังๆโรงเรียนพงพินโยนี่พี่น้องครับ ตรงนี้มันก็สิเป็นเขาเรียกว่าเป็น หนองแวงพี่น้องเขาเอิ้นหนองแวงเนาะเป็นแหล่งเป็นจุดพักน้ำครับ ที่จะไปต่อได้พี่น้องที่จะไปต่อเนาะ นี่มานี่คือจุดน้ำแรกที่ใหญ่จุดน้ำที่2เนาะที่ใหญ่จุดน้ำแรกนี่อยู่ห้วยหว้าพี่น้องนี่ตรงนี้ โรงเรียนหินฮาวคุรุประชาสรรค์อยู่ตรงห้วยหว้าเนาะพี่น้องหม้องแรกนี่อยู่แถวๆห้วยหว้าครับ หินตั้งนะครับแล้วก็ ห้วย บ้านห้วยหว้าเนาะที่อยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอเคก็ที่มี บ่อน้ำใหญ่อยู่นี่หม้องนึงนะครับแล้วก็ต่อไปครับพี่น้องบ่ได้ไหลมาเป็นหนองแวงครับพี่น้องอยู่ทาง หลัง โรงเรียนพงพินโยเนาะซึ่งมันสิเชื่อมต่อกับ ถนนมะลิวัลย์นะพี่น้องเดี๋ยวผมดึงขึ้นมาหาถนนมะลิวัลย์พี่มะลิวัลย์อยู่พี่ครับ เนาะตรงนี้เป็นหยังครับ เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อนนะครับ ที่พักสงฆ์ตรงนี้เป็นหยังครับเมื่อมันเชื่อมต่อตรงนี้ก็จะต้องเป็น หนองบัวอ๋อเขตหนองบัวครับพี่น้องตรงนี้ยังเป็นหนองบัวอันนี้แสดงว่าบ้านฝางเนาะพี่น้องนี่อันนี้บ้านฝางครับ อันนี้หนองบัวแสดงว่าอยู่กำกึ่งเนาะ เดี๋ยวผมสิหลงสนเด้บัดนี้ ฮอดไสแล้วครับพี่น้องมาฮอดตรง หลัง พงพินโยเนาะพงพินโยก็สิเป็น เขาเรียกว่าเป็น หนองแวงพี่น้องนี่หนองแวงเนาะงงกับผมบ่ งงอยู่เดะเนาะถ้าเราเฮ็ดจั่งซี้ก็สิลายตาพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งค่อยช้าๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้ให้เบิ่งภาพรวมจั่งสิเบิ่งภาพออกได้บางคนเบิ่งแต่เส้นทางอาจสิเบิ่งบ่ออกครับถ้าเราเบิ่งเลาะอ้อมแอ้มก็คือตรงนี้หนองแวงแม่นบ่พี่น้องนี่ ตรงนี้หนองแวงครับ ก็คือมันสิเชื่อมต่อมาทางนี้ครับลงเห็นบ่ ไหลมาลงล่างลงล่างครับลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ยังไปต่อได้อีกนะครับพี่น้องซึ่งแต่ละหม้องนี่ก็ มันก็สิมี เขาเรียกว่าจุดพักน้ำเนาะเขาเรียกว่าเฮ็ดเป็นคล้ายๆฝายทดน้ำไปเรื่อยๆครับกักเก็บน้ำไว้ใช้งานไปเรื่อยๆครับพี่น้องนี่เห็นบ่ไปเรื่อยๆเลยครับไปจาก นั่นก็สิมาเข้าวัดโพนเลาอิหยังเนี่ยซึ่งมันสิเชื่อมต่อเดี๋ยวเอาตัวนี้เป็นหลักเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเส้นถนนมะลิวัลย์ครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ฮอดนี่เนาะเมื่อกี้เนาะครับมันก็สิไหลมานี่เนาะถ้าเราเลื่อนเข้ามาเบิ่งหาถนนมะลิวัลย์พี่น้องปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่มันก็สิตรงกับ บึงสว่างครับอยู่ที่บ้านฝางเนาะตรงเข้ามาตรงเข้ามาตรงเข้ามาตรงมาดิ่งๆๆๆๆครับก็สิมาบรรจบกันอยู่กับตรงนี้กับบ้านหยังครับนี่พี่น้องครับวัดแก่นวนารามครับตรงนี้เป็นหมู่บ้านเด้พี่น้องนี่เป็นหมู่บ้านบักใหญ่เลยครับ ก็ตรงนี้ผมบ่เคยมาจักเทื่อครับแต่ว่าก็เบิ่งจากตรงนี้เนาะ ก็สิสานต่อมาเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งไวๆเนาะเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ ครับตามเส้นทางน้ำครับก็ที่มันก็สิเชื่อมมาฮอดพี่นะ มาซึ่งน้ำแต่ละสายเนี่ยก็สิมีอีกต้นน้ำทางหนึ่งมาบรรจบกันนะครับอันนี้เป็นคลองเหนือแล้วเนาะจากห้วยหว้ามาหนองแวงมาคลองเหนือมาหยังก็อันนี้เป็นคลองเหนือแล้วครับทางคลองเหนือก็สิเชื่อมมาพี่ครับพี่น้องลงมาเรื่อยๆแล้วก็มาจังจุดพักน้ำเป็นฝายทดน้ำหรืออิหยังสักอย่างอยู่แถวนี้อีกหม้องหนึ่งเนาะมีชื่อบ่เนาะ คลองใหญ่อะใช้คำว่าคลองใหญ่แล้วกันครับเขาเขียนว่าคลองใหญ่ก็คลองใหญ่นำเพิ่นไปเรื่อยๆครับคลองใหญ่ก็สิ มาฮอดพี่นี่ๆตรงนี้มีถนนดำครับถนนดำตรงนี้น่าสิเป็นอิหยังครับ เลี่ยงเมืองบ่ครับถนนดำเส้นนี้มันต้องเบิ่ง หมู่บ้านประกอบครับ เนาะอันนี้เป็นอิหยังนี่วัดป่าสามัคคี บ้านว่าองค์กร ตรงนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเด้อผมขออนุญาตเบิ่งก่อนว่า ตรงนี้คือหม้องใดเนาะ มันต้องเบิ่งองค์ประกอบข้างๆครับ วัดป่าธรรมนารามวัดคลองผีผึ้งวัดศรีวนาวาสวัดป่าประชาสามัคคีสันติธรรม ฮอดไสแล้วเนาะพี่น้องเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเบิ่งจุดนี้ไว้เพื่อที่จะไปเบิ่ง ถนนมะลิวัลย์เป็นหลักเนาะเดี๋ยวๆมาไกลจักหน่อยพี่น้อง คันอ๋อบ้านทุ่มพี่น้องอยู่ในโซนบ้านทุ่มครับ ตรงนี้อยู่ในโซนบ้านทุ่มนี่ๆมาฮอดนี่คือโซนบ้านทุ่มนะครับ โซนบ้านทุ่มคือตรงนี้นี่ครับแสดงว่า จากถนนเส้นบ้านทุ่มมาเนี่ยมันสิตัดมานี่เนาะพี่น้องครับ ช่วงนี้คลองใหญ่เราอยู่แถวๆบ้านทุ่มครับ บ้านนี้ก็สิเข้าเขตขอนแก่นเด้บัดนี้นะครับพี่น้องเข้าเขตขอนแก่นคือ คลองใหญ่ก็สิเชื่อมมานี่ครับนี่เห็นบ่สังเกตบ่ครับ คลองก็สิใหญ่ขึ้นอีกเดะ ใหญ่ขึ้นครับพี่น้องใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อมาอีกนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงจุดมันจะมีจุดหนึ่งที่ใหญ่สุดแล้วครับ ตรงนี้มันก็สิเป็นคลองน้ำมาเรื่อยๆครับตรงนี้เป็นลุ่มเนาะเป็นลุ่มสังเกตบ่หน้ามีน้ำท่วมมีหยังเขาเรียกว่า ลุ่มน้ำครับพี่น้องครับก็จะตรงมาเรื่อยๆครับตามภูมิประเทศเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็สิมาเชื่อมต่อกับตรงนั้นตรงนี้ครับเชื่อมต่อกับหลายหม้องเนาะเชื่อมต่อกับหยังครับนี่คลองใหญ่คือกันเนาะเชื่อมต่อกับคลองใหญ่อีกฝั่งหนึ่งครับซึ่งมีน้ำมาหลายทางเลยพี่น้องโซนนี้สิเป็นโซนของวัดโพธิ์ทองเนาะพี่น้องครับ ซึ่งอยู่ตรงไหนพี่น้องครับ <coughs> ตรงไหนครับนี่ ตรงนี้เป็นถนนมะลิวัลย์บ่ ศาลปกครองขอนแก่น ตรงนี้อิหยังครับพี่น้องครับขออนุญาตซูมเบิ่งก่อน มันบ่ขึ้นหมู่บ้านนะบ้านวงแสนแก้ว เอาเป็นว่ามันมาฮอดแถวๆนี้เนาะพี่น้องครับนี่ลงมาฮอดนี่ล่ะนี่ คลองใหญ่แล้วก็มาตรงนี้ครับหม้อง จุดรับน้ำเลยล่ะนี่ครับ ชมรมขอนแก่นเอนดูโรแก่งน้ำต้อนอ๋อมาแก่งน้ำต้อนพี่น้องครับครับนี่ จบที่แก่งน้ำต้อนครับจบที่แก่งน้ำต้อนก็คือเป็นจุดพักน้ำหลักเลยครับตรงนี้ ซึ่งไปต่อจั่งใดก็มันก็สิเป็นเส้นทางน้ำไปได้อีกเนาะ ไปได้อีกหลายทางอยู่พี่น้องเห็นบ่เบิ่งจากคลองนะ มันสิไหลลงไสครับพี่น้องนี่ น้ำชีบ่นี่ เดี๋ยวเด้อ อันนี้แก่งน้ำต้อนปุ๊บมันก็สิลงชีแม่นบ่ชีพอง ลำน้ำอันนี้คือลำน้ำหยังครับ เดี๋ยวเด้อมันคือบ่ขึ้นชื่อ ผมว่ามันอันน้ำชีบ่นี่บ่แน่ใจเด้อครับ อ่ะโอเคบ่เป็นหยังชื่อแต่ละลำน้ำผมก็ บ่ค่อยถนัดเนาะเอาเป็นว่านี่คือจุดที่ต้นน้ำหนองอีเลิงเฮามาฮอดครับพี่น้องก็คือแก่งน้ำต้อนนะครับไหลไปรวมกับน้ำชีนะผมคิดว่าเป็นน้ำชีเนาะ น้ำชีนะครับ เพราะมันอยู่ไสครับพี่น้องมันอยู่แถวๆนี่ตำบลเมืองเก่านี่ครับเห็นบ่บ้านกุดกว้างบ้านกุดกว้างก็สิเป็นน้ำชีแล้วเนาะนี่สะพานอยู่นี่ครับพี่น้อง ตรงทางข้ามอันนี้ทางรถไฟเนาะ อันนี้มิตรถนนมิตรภาพอันนี้ บ้านกุดกว้างอยู่นี่ก็สิมีน้ำวนมานี่ครับพี่น้องนี่แถวๆนี้ปึ๊บวนหักศอกกลับมานี่เป็นน้ำชีซึ่งแก่งน้ำต้อนก็อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านกุดกว้างนั่นแหละพี่น้องครับ <coughs> แถวๆเดียวกันโอเคนะครับสรุปนะครับสรุปว่า น้ำต้นน้ำหนองอีเลิงเฮา ไปสิ้นสุดอยู่ที่แก่งน้ำต้อนพี่น้องคือจุดนี้ครับจุดที่น้ำมาฮอดเนาะ จุดที่น้ำลงมาก็คือ บริเวณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตเบิ่งก่อนว่านี่ครับเส้นมาตรงนี้เนาะถ้าผมสังเกตบ่ผิดเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งเป็น 3D เด้อพี่น้องปึ๊บ เบิ่งยากบ่เนาะพี่น้องสิเบิ่งยากนำผมบ่ ทีนี้ผมเบิ่งว่ามันสิเป็น ทิศเหนือทิศใต้แบบใดเนาะโอเคนะครับเบิ่งว่ามันสิขึ้นทิศเหนือทิศใต้บ่ ผมขออนุญาตปรับทิศนิดนึงนะครับ ปึ๊บโอเคมันเป็นทิศแล้วเนาะตรงนี้นะครับแก่งน้ำต้อนอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องนี่ครับ แก่งน้ำต้อนอยู่ตรงนี้ที่นี่ผมสิไล่กลับเด้อกลับมาหาหนองอีเลิงเฮาครับเส้นนี้ครับพี่น้อง เส้นนี้โอ้ยมันบ่ค่อยเห็นเนาะมันต้องเบิ่งแบบ 2D แหละพี่น้อง 2D มันจั่งสิเห็นเพราะว่าถ้าเบิ่งแบบ 3D แทบสิบ่เห็นห้อย อันเขาเรียกว่าหนองน้ำมาเลยเอ้ยลำห้วยหรือว่าลำคลองเนาะนี่มาน้ำห้วยใหญ่เด้อพี่น้องนี่ มาตามนี้ครับตามลูกศรผมมาครับตามมาครับ ตามมาเลยพี่น้องตามมาเลยนะครับตามมาเรื่อยๆครับพี่น้อง เนาะ ตามมาตามมาครับมานี่มันก็สิแยกไปนี่เนาะ ผมเอาเส้นทางหลักๆละกันเนาะครับซึ่งตรงนี้มันก็สิหักศอกมานี่มันออกมาหลายทางเนาะ ทางหลักคลองใหญ่เด้พี่น้องมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับไปนำกันครับพี่น้องปึ๊บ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 นี่เห็นว่าหักมาเรื่อยๆครับพี่น้อง ตรงนี้มันออกทางนี้ก็ได้ครับไปทางนี้ก็ได้แต่ว่าผมมาทางนี้เนาะอันนี้เป็นคลอง อิหยังครับพี่น้อง คลองเหนือเนาะ คลองใหญ่แล้วมาเชื่อมกับคลองเหนือคลองเหนือก็วิ่งมาเรื่อยๆครับพี่น้องปึ๊บ คลองเหนือก็สิมาเชื่อมกับ คลองหว้าห้วยหว้าเลยพี่น้องบ้านแท่นนะละบ้านแท่นวนารามเนาะก็สิตรงมานี่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องอะ ตามผมมาครับ คลองเหนือ คลองใหญ่คลองเหนือแล้วก็มาเป็นคลองหว้าครับพี่น้องมาฮอดคลองหว้าปุ๊บ เห็นบ่ครับมันก็สิเริ่มมาฮอดคลองหว้า แล้วก็เข้ามายัง ห้วยหว้าหินตั้งแล้วครับแล้วก็มาเข้าเขตของหนองอีเลิงครับพี่น้องตรงนี้ครับ นี่คือเขตหนองอีเลิงครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น คลองหว้าแล้วก็หนองอีเลิงครับพี่น้องครับโอเคเนาะ ก็ ฮู้แล้วว่าหนองอีเลิงเฮาเป็นต้นน้ำนะครับส่งต่อไปยังหลายๆจุดนะครับจนไปถึงแก่งน้ำต้อนนะครับแล้วก็ไหลลงน้ำชีต่อไปครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันในมื้ออื่นนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นที่ไป เขาเรียกว่าเลี้ยงปู่ตาเนาะปู่ตาก็คืออยู่จุดหนองอีเลิงเฮานี่แหละครับนี่อยู่ประมาณนี้ครับ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำสำหรับไหลไปหลายผ่านหลายหมู่บ้านเลยครับพี่น้องผ่านหลายหมู่บ้านจนไปฮอดน้ำต้อนไหลลงชีนะครับชีเนาะอยู่จุดกุดกวางผมถ้าผมจำบ่ผิดตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำชีถ้าผมเว้าผิดจังไดผู้ใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่รับชมครับแล้วอย่าลืมติดตามคลิป ต่อไปนะครับสวัสดีครับ